หัวเราะอะไร
มาแล้วมาลำวงเราไม่ดูดกัญชงเราไม่ดูดกัญชา
ครับมาพบกันอีกแล้ว1 เดือนนะฮะเราจะให้ดูสอดสอนนะครับดู เพื่อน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 เตรียมตัวขึ้นห้อง หลังจากเข้าแถวเซตจะดูครูพิมพ์
เด็กมาขายของค่ะ
ขายอะไร
ขายอาหารเซเว่นต้องเข้ามาศึกษา
ใน แม่ค้าร้านไหนขายของไม่ได้ต้องศึกษาในโรงเรียนนี้นะเดี๋ยวขึ้นห้องนะครับ ค่อยไปคุยกันบนห้องเนาะคนเยอะ1 เดือนก่อนฝึกสอนเสร็จนะครับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักเพื่อนๆด้วยเพราะว่าตั้งแต่มีคลิปมาหลาย EP เนี่ยทุกคนไม่เคยรู้จักเพื่อนๆสักคน
ไม่มีใครไม่รู้จักฉันแล้วมั้ง
เขาชื่อพิมพ์นะครับถ้าใครยังดูอยู่ที่คลิปแรกอยู่เนาะเขาไม่ได้ชื่อเจ้ยแต่อย่างใดเจ้ยนะเราแซวเล่นๆเฉยๆต้าทำอะไรอะ ทวงงาน
ไถงานกลางถนนเลยเนี่ย
ทำไมงานไม่สวยจังเลยล่ะ
โอ้ยอย่าว่านักเรียนสิสงสารนักเรียน
รอเล่น นอน ม่อนแมวมันอ่านไม่ออกเธอต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
เราต้องเมี้ยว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 
วันนี้เนื่องจากเจมไม่มีสอนเลยนะฮะเราก็จะพาไปดูเพื่อนสอนเนาะ1 เดือนก่อนฝึกสอนเสร็จมันก็บรรยากาศจะเศร้าๆหน่อยเนาะช่วงเช้านี้แต่เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไม่เศร้าอีกต่อไปนะฮะเพราะว่าตอนเที่ยงเจมได้จองร้านกาแฟไว้ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาขายเป็นสมุนไพรที่กินแล้วแบบมีความสุขแล้วก็จองบราวนี่ไว้ด้วยนะฮะบราวนี่ผสมใบกันอะไรสักอย่างกันอะไรเนาะการที่กินแล้วมีความสุข กันคิ้วเหรอ กันเชียง กันเชียงคือท่าว่ายน้ำหรือเปล่า อันนั้นมันกุนเชียง กันเชียงถูกแล้ว สาวพิมพ์1 เดือนก่อนฝึกสอนเสร็จเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ดูขอบตาสิคะ
รู้สึกดีใจไหมที่จะฝึกสอนเสร็จแล้วหรือว่าเศร้า
รู้สึกแบบ เอ๊ะ จะดีใจก็ไม่เชิง จะเศร้าก็ไม่เชิง
ก็ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
<laughs> ตื่นเต้นจะจบแล้ว
อ๋อเหรอ
ขี้เกียจอ่ะ
ถอดแมสหน่อยเพื่อนไม่เห็นปาก
ขี้เกียจนะ
อ้าวได้ยังไงเราเอาไปสอนแล้วเหนื่อยเจมนี่แอบนอยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจบไปจะทำอะไรต่อเนี่ยเจม <laughs> คิดไม่ออกแล้วก็จริงๆก่อนที่จะมาฝึกสอนนะบอกเลยว่าเจมรู้สึกว่า1 ปีเนี่ยมันนานมาก แต่พอเรามาฝึกสอนจริงๆแล้วแบบ1 ปีเนี่ยแบบโอ้แป๊บเดียวมากอาจจะเพราะว่าโรงเรียนสันทรายเนี่ย สังคมน่าอยู่ด้วยแหละคุณครูน่ารักเด็กๆน่ารักเวลา1 ปีมันเลยไปไวมากเดี๋ยวเราจะตามครูกี้ไปสอนนะครับ
ลืมเอา
อ้าว ลืมอะไรอ่ะ เอ้ย รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอครูกี้ก่อน กี้ก่อนสอนเราต้องทำอะไรบ้างเป็นครูเนี่ย
เตรียมการสอน
อะไรล่ะ
แล้ว
เตรียมยังไง
อ่านเนื้อหาให้เยอะ
อันนี้คือเด็กห้องกี้ ได้ข่าวว่าห้องนี้ตั้งใจเรียนใช่ไหม
กินเลยเดี๋ยวเจมกินแล้วคงกลับมาแบบโอ้ยหัวเราะทั้งวัน ไม่ได้กิน
หรือว่าครูดาวปลูกไว้ที่บ้านหรือเปล่าครับเคล็ดลับความสดใส
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองตอนบ่ายนี้ลองบราวนี่จากมือของน้องเจมนะคะ
โอเคครับทุกคนครับเราบอกครูดาวว่าเดี๋ยวเราจะไปลองบราวนี่กัญชาแล้วเราจะซื้อมาฝากครูดาวแต่ครูดาวหัวเราะเตรียมรอแล้วนะครับทุกคน
ไม่คุณอยากถ่ายตั้งนาน
ถ่ายไปก่อน
ไม่ถ้าเกิดคุณลงหนูจะไปดูไง
ใช่เป็น vlog
จริงเหรอสวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะมาปริ้นงานกันนะคะทุกคน
ดูเอาไว้นะครับทุกคนร้านถ่ายเอกสารข้างล่างก็มีนะครับ
มันปิดค่ะทุกคนมันปิด
มันปิดแล้วมาถามว่าไงครูพิมพ์ขามีเครื่องปริ้นไหมคะ วางกึ่งเดิงนี่กับผมพูดจะว่าจะใดฮะ ถามไปตามมารยาทอ่ะ
ใช่
ถ้าคนมีมารยาทเขาไม่ถามหรอกโอ้ ล้อเล่น
วีต้องถาม
ต้องถามใช่ไหม ทุกคนเห็นราศีแบบ แม่เลี้ยงไหมครับ เขาออกรถใหม่นะครับคนมีรถใหม่นี่เขาหน้าตาผ่องใสนะครับ
จะพานั่งรถใหม่ นะจ๊ะ
จะพานั่งรถไปบ้านครูวีไปทำความสะอาดบ้านดีกว่า
ไปบ้าน
ดูพอเราอยู่โรงเรียนมานานๆเราก็เริ่มเบื่อข้าวโรงเรียนนะครับก็แทบทุกเที่ยงที่ออกได้ก็จะออกไปกินข้างนอกเดี๋ยวเราจะพาไปร้านส้มตำร้านประจำนะครับประจำขนาดไหนคือเขียนเมนูไว้เรียบร้อยแล้วไปถึงก็คือยื่นได้เลยนะฮะ ร้านนี้เขาเป็นระดับภัตตาคารนะครับเขาเสิร์ฟ appetizer ด้วย เป็นอาหารว่าง
นี่น่ากินมากเลย
ไหนมอนลองกินให้ดูสิ <laughs> แล้วเต็มปากกินนะ ถ้ากินของสาวพิมพ์ต้องกินตามขนบธรรมเนียมที่บ้านสิ อะไรเหรอไม่ใช่อย่างนี้หรอ กินให้ดูหนึ่งคำก็ได้จะได้เห็นความสวยงามของการกินอาหาร จะกินคำเล็กๆ เจ้าคุณแม่สอนไว้
เจ้าคุณพระเอ้ยถูกละ
กินงี้ ไก่ก็ต้องกินแบบมีมารยาท
กินคำเล็กๆ
กินแบบ
ไม่ได้ลงนะ กินข้าวคำน้อยๆหน่อย กำลังจะมุ่งหน้าไปยังร้านกัญชาของเราแล้วนะครับชื่อว่าร้านเบล พิมพ์มันออกซอยไหนนะพิมพ์
นู่นพูดหน้าพูดเลย
ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามมอแม่โจ้นะครับอยู่ติดกับเซเว่นจะเป็นซอยเล็กๆเนาะไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างๆพนิดาเครื่องเขียนเหรอ
เขาได้ใช่ไหม อ้ำ
ได้ไปเลยแม่ไปเลย
รถมอไซค์จอด
มีคนมาถ่ายอะไรด้วยอ่ะเขาก็ vlog เหมือนเราหรือเปล่า เปล่า
เขาวอกหรือเขาวอก
เขาถ่ายรูปเธอ
อย่าเอาเสียงฉันไปใส่นะ
นี่อุ้ยคนเยอะนะ
บรรยากาศร้านสวยเลยนะครับทุกคนไม่ใช่ขี้ๆเนาะนี่นะฮะเมนูกัญชามี2อันเป็นไงกับการจะกินกัญชาครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ตื่นเต้น
มันจะหัวเราะแบบที่เขาว่าไหมเนาะ
ไม่แน่ใจ
มันจะ feel ยังไงเนาะ
อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น
อ้ำเป็นไงกับการจะกินกัญชาครั้งแรก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะนี่ก็ตื่นเต้นนี่ใจสั่นเลยอะถ้าใจสั่นนี่อาจจะไม่ใช่เพราะกาแฟนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแกฟ้า มาแล้วนะครับบราวนี่กัญชาของเราโอ้ย รสชาติมันเหมือนชาเขียวมันเป็นบราวนี่ชาเขียวกินเหมือนผัก ไม่ใช่ผัก
ผักเขียว
กัญชาหรือมั้งนี่ไม่เคยได้กินกัญชามาก่อนเลยไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นไงอะแต่ว่าหลังจากกินไปในปากหมดแล้วอะ
ผักอะไร
น้ำลายหวานมากเลยตอนเนี้ย
ไม่รู้มันเป็น กลิ่นอะไรอ่ะ ก็ชาเขียวอะไรมั้ง
กัญชานั่นแหละแต่เราสังเกตบรรยากาศคนในร้านเขาก็ไม่ได้นั่งหัวเราะกันแบบที่เราคิดนะ ในใจคิดว่ามาทุกคนจะต้องนั่งหัวเราะกันแบบเต็มหน้าเต็มตาร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชิมน้ำให้ดูกันนะครับทุกคน จะบอกว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไหนอ้าวขอดูหน่อยสิ เมนูกาแฟนะครับ95 บาทเนี่ยข้างล่างจะเป็นไซรัปของกัญชาผสมกับชาเขียวแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเขาใส่ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายไม่เกิดอันตรายเหมาะกินแล้วแบบไข่หัวแฮะๆอ่ะแต่เขายังไม่ได้กินนะเดี๋ยวเขาต้องกินก่อน
เดี๋ยวต้องลอง
เขาจะไข่หัวแฮะๆก่อน เฮ้ยแต่เมื่อเช้านี่ปวดหัวแต่ตรงนี้หายปวดหัวเลยอ่ะคิดไปเองหรือเปล่า
คิดไปเอง
คิดไปเองหรือเปล่า
ม่อนขอลองชาเขียวมาชิมหน่อยได้ไหมอ่ะเอาลิกออก
นี่คือชาเขียว
ชาเขียวกัญชา
ชาเขียวผสมกัญชา นี่ดื่ม
เป็นชาเขียวอ่อนๆเหมือนชาเขียวนั่นแหละกาแฟอร่อยไหมอ้ำขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
หวาน
อุ้ยหลอดพังหมดแล้วบอก
บอกไม่ได้ว่าหวานมาจากอะไร
หวานชา
แต่ทางร้านบอกว่าไม่ได้ใส่ไซรัปลงไปเลย
หรอ หรือว่านี่คือความหวานจากกัญชา
เออเนี่ยแยกไม่ได้เหมือนกัน
แยกไม่ออกอ่ะ
ไม่เคยกิน
แล้วกัญชามันมีแคลอรี่ไหมเนาะเธอถ้ามันไม่มีเราเอามากินเป็นชีวิตประจำวันเราก็ไม่อ้วนนะสิมาแล้วนะฮะ ไซรัป ผสมกัญชา
นั่นเป็นเขาบอกว่าเป็นกัญชาผสมชาเขียว
ใช่
ย้อยน้ำ
หวานมาก
อันนี้คือขั้วอ่อน
โอเคเดี๋ยวไป
เอาของครูจะมีอย่างมา
มันหวาน มันหวานแบบติดปากติดปลายลิ้นมากเลยครับทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้สึกอะไรนะครับทุกคนเฉยๆ
Nothing, nothing at all.
แต่เด็กบอกว่าเจมตาเยิ้มอ่ะจริงเหรอ <laughs> ไม่มีอะไร
3 hours later.
กลับมาถึงห้องแล้วนะครับทุกคนก็หลังจากกินกัญชาไปก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆก็ง่วงๆกันเฉยๆก็ไม่ได้ถึงกับเมาถึงกับหัวเราะอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าเจมแปลกหนึ่งอย่างครับ ตอนแรกเจมปวดหลังใช่ไหมแต่หลังกินไปหายปวดหลังเฉยเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอุปทานหมู่หรือว่ายังไงเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจมมีสอนเนาะไปดูกันว่าเจมจะสอนยังไงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเจมมีเคล็ดลับด้วยครับว่าทำยังไงให้ห้องเรียนของเราเนี่ยมีความสุขไม่น่าเบื่อนักเรียนมีความสุขยิ้ม happy <laughs> ไม่ใช่ว่าเอากัญชาไปให้กินนะมีเคล็ดลับหนึ่งอย่างจะให้ดูเนาะ
The next day.
ไม่ต้องแปลกใจเสื้อเนาะวันนี้วันตรุษจีน
อันนี้อะไรอะเจมส์
เดี๋ยวก่อนนะขอแกะก่อนก็ยังไม่รู้
อันนี้เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ให้กลิ่นหอม
งั้นข้าพเจ้าก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ให้กลิ่นหอมเหมือนกัน
ทำไมอะ
ก็ข้าพเจ้าก็หอม สาวพิมพ์ล่ะ
ให้กะเพรา
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เบื่อหอมแล้ว
อ๋อ
เปิดจากเรียนออนไลน์ช่วงโควิดมาเด็กๆก็จะเศร้าหน่อยเราก็จะเอากลิ่นหอมเนี่ยไปปลุกปั่นนักเรียนให้ตั้งใจเรียนอันนี้เป็นอะไร ตักอีเนาะ หอม อันนี้จะเป็น Reed Diffuser นะครับกลิ่นโอ๊กและเฮเซลนัทเหมือนอยู่ยุโรปหอมอยู่ทนได้ทั้งวัน
แต่อันนี้เป็นแบบสเปรย์แล้วเนี่ย
นี่เป็นแบบสเปรย์สวยเนาะลองฉีดดูสักหน่อยไหม
สวยอ่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็น room spray นะครับกลิ่นหอมเหมือนลูกแพรปรับ mood วัน work from home ให้ผ่อนคลาย ไม่มั่นใจคนอื่นไม่ใส่กันเลยครับ มีแต่คนบอกว่าเหมือนหมอช้างนะครับแต่ก็ ขอบคุณครับเหมือนก็ดี โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคนเปิดหน้า33เลยครับวันนี้เราจะเรียนกันนิดนึงเนาะ นิดเดียว2หน้าเด็กๆกลุ่มกลางดูมีปัญหา เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปวางนิดนึง
Yes, no, yes, no, okay, thank you. Yes, no, okay, thank you.
หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเด็กกลุ่มนี้ถึงพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าอันนี้คือกลิ่นโอ๊กผสมกับเฮเซลนัทเลยทำให้บรรยากาศเหมือนอยู่ยุโรปนั่นเองนะ เมื่อเราใส่ประจุเข้าไปในตัวนำทรงกลมแล้วพบว่าประจุที่ใส่เข้าไปจะกระจายอยู่บริเวณผิวของตัวนำทรงกลมเนื่องจากตอนนี้บรรยากาศห้องเราตึงเครียดมากนะครับดู เราก็จะใช้ room spray เนี้ยไปฉีดให้เด็กผ่อนคลายนะครับ อันนี้จะเป็นกลิ่นหอมจากลูกแพรผสมกับดอกฟรีเซียนะครับช่วยสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ไปติดตามหรือดูรายละเอียดสั่งซื้อได้ใน Instagram ของ erbthailand ได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณนะครับส่งมาให้
หอมจริงหอมจริง
หอมไหมนักเรียนหอมไหม
หอมมาก
หอมยังไงหอมยังไงหอมให้ดูหน่อยอุ้ยฉีดกลับด้าน ถ่ายไว้เหรออายหมดเลย
ชีวิตอย่าไปเครียดอะไรมากนะคะ
ใช่
เครียดแค่ไม่มีเงินใช้
แต่เรามีเราชนะนะ
เมื่อไหร่จะมีอะไรดี
มีนายก
เดี๋ยวรัฐบาลก็เยียวยาเอง
เอาไม่ได้นะเดี๋ยว
มีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีเกรดที่เด็กบอกมี
เมื่อไหร่จะมีคะแนนนักเรียนมีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีคะแนนนักเรียนมาส่ง
มีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีผัว
ว้าย